สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ปิดด่วน วัดจุฬามณี ประกาศปิดด่วน วัดจุฬามณี หลังยอดติดโควิดเพิ่ม เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า มีรายงานว่า วัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม แจ้งข่าวด่วน ประกาศปิดวัดต่ออีก สิบ วัน จากสถานการณ์แพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดที่เพิ่มจำนวนสูงขึ้น ดังนี้ ประกาศวัดจุฬามณีที่ สี่ทับสองห้าหกห้า เรื่องปิดวัดจุฬามณีเพิ่มอีก สิบ วัน สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสมุทรสงครามได้เพิ่มจำนวนผู้ติดมากขึ้น วัดจุฬามณีประกาศปิดเพิ่ม สิบ วัน ทางจังหวัดสมุทรสงครามจึงขอความร่วมมือจากสถานที่ต่างๆ ที่มีผู้เดินทางมาเป็นจำนวนมาก ได้ยุติการเข้าออก เพื่อลดการชุมนุมของประชาชน และการเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า ดังนั้น วัดจุฬามณีจึงขอประกาศปิดวัดจุฬามณีเพิ่มจำนวน สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า และมีกำหนดเปิดในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เวลา หกนาฬิกา พิธีบวงสรวงใหญ่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้า จัดเป็นภายใน ไม่อนุญาตให้ประชาชนร่วมพิธี อย่างไรก็ตาม วัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ปิดต่ออีก สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมแจ้งเวลาเปิดไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ